Paula Lifestyle in Australia สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เมนูโต้ลมหนาวอีกแล้วนะคะทำอะไรเล่นๆ <laughs> กินเล่นๆนะคะพอล่าจะมาทำต้มยำเห็ดนะคะ ต้มยำเห็ด3อย่างนะคะ ทุกคนมีเห็ดเข็มทอง เห็ดนางรมธรรมดา แล้วก็มีเห็ดนางรมขิงนะคะ3อย่างพอล่าจะทำต้มยำสดร้อนๆต้มยำเห็ดเพื่อสุขภาพนะคะ ทุกคนมาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นพอล่าก็จะมาปรุงน้ำยำก่อนนะคะ ต้มยำพอล่าไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะเดี๋ยวน้ำเห็ดออกเดี๋ยวก็ใส่มีน้ำนมด้วยเนาะนะคะ ก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดพอล่าจะมาปรุงก่อนนะเครื่องปรุงมีอะไรคะ พอล่าก็จะมี เครื่องต้มยำสำเร็จรูปกระป๋องนะคะ มาปรุงกันเลยค่ะนะ สดให้เห็นเลยนะคะ <laughs> พอล่าก็ใส่ตามใจชอบนะคะ ก้อนหนึ่งเลยนะคะ ต้มยำนะคะ จากนั้นพระก็จะใส่น้ำพริกเผานะคะสำเร็จรูปเช่นเคยนะคะ ทุกอย่างสำเร็จรูปนะคะทุกคนนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ น้ำพริกเผานะคะ แล้วก็เครื่องต้มยำจากนั้นพระก็จะใส่คนอร์ก้อนแล้วก็น้ำตาลนะทุกคนใส่รวมกันเลยนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ <laughs> จากนั้นพระก็จะเติมน้ำปลานะคะ น้ำปลานิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนใกล้สุกแล้วเข้ามาชิมรสชาติอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำต้มยำเดือดพระก็ ฉีกใบมะกรูดลงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ต้มสดๆให้เห็นเลยนะคะ <laughs> น้ำต้มยำขลุกขลินะคะ ต้มยำหม้อไฟ สดแบบร้อนๆนะคะ ง่ายๆสไตล์พาร่าค่ะทุกคน กับวันหยุดพักผ่อนสบายๆนะคะ แต่เรื่องกินเนาะ <laughs> นะคะ ตอนนี้น้ำเดือดเต็มที่แล้วนะคะ พอล่าก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะทุกคนนะคะ เห็ดก็พอล่าล้างนะคะ หั่นเรียบร้อยนะคะ จากนั้นขอปิดฝาให้เห็ดสุกนะคะ ค่อยมาชิมรสนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เห็ดก็เริ่มสุกนะคะพอล่ามาปรุงรสอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังไงคะ ต้มยำเห็ดสมุนไพรหม้อไฟง่ายๆสไตล์พอล่านะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะทุกคนหอมๆค่ะนะคะ หอมหอมเครื่องต้มยำใบมะกรูดนะคะ เห็นไหมน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ พอน้ำเห็ดออกแล้วก็จะพอดี <laughs> พอล่าจะเพิ่มน้ำมะขามเปียกนะคะทุกคนต้มยำรสไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะมันจืดเนาะ ชอบเปรี้ยวๆนิดหนึ่งก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะคะ เราจะเติมนมนะคะ นมจืด นมคาร์เนชั่นนะคะทุกคน นะคะ เราก็จะใส่นมลงไปเลยนะคะ เปิดกระป๋องใส่เลยค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะนะคะ ประมาณนี้ เป็นไงคะทุกคน นะสีสันเริ่มขึ้นเลยนะคะ พลาก็จะปรุงด้วย ผักชีนะคะ ผักชีโรยหน้านะคะ เพิ่มความหอมนะคะทุกคน ต้มยำเห็ด <laughs> ต้มยำเห็ดสามอย่างเพื่อสุขภาพน้ำข้นนะคะทุกคนนะคะ กับบรรยากาศเย็นๆหนาวๆนะคะ เข้าฤดูใบไม้ผลิสปริงแล้วทุกคน แต่วันนี้อากาศก็ยังเป็นเหมือนฤดูหนาวอยู่นะคะทุกคนค่ะ <laughs> มาทานกันเลยค่ะ พอล่าก็จะทานคาหม้อนะคะ ทานไปเมาส์มอยไปด้วยกันนะคะทุกคนนะคะ รสชาติพอล่าชิมแล้วอร่อยค่ะทุกคน ตอนนี้เขาสุกแล้วพอล่าก็จะหรี่ไฟนิดนึงนะคะ ร้อนๆทานลำบากนะคะ <laughs> ทำต้มยำก็จะจิบน้ำอุ่นนะคะ มาเลยค่ะทุกคนดูสิ นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หอมหอม สีสัน นะคะ ต้มยำเห็ด รวมมิตรนะคะ น้ำข้นนะคะ เห็ดสามอย่าง น่าทานมากนะคะ เห็ดนางรม เห็ดเข็มทอง แล้วก็เห็ดนางรมยักษ์นะคะ คิงเขาเรียกคิงเนาะ แต่จริงๆไม่รู้ว่าอะไรใครทราบก็ตอบพระมานะคะ อันที่เป็นใหญ่ๆอวบๆอะค่ะ เหมือนเห็ดผึ้งอะค่ะนี่ค่ะ นะคะ ในกล่องเขาเขียนว่าเห็ดนางรม คิงเนาะ <laughs> โอ้ย ซดน้ำร้อนๆให้เห็นใช่ไหม พอล่าไม่ทานกับข้าวนะทุกคน ทานเล่นๆ อร่อยมากเลย เปรี้ยวกำลังดี เปรี้ยวน้ำมะขามเนาะ พอล่าจะกินคาหม้อเลย ต้มยำหม้อเนาะ ลองทำดูนะคะเพื่อนทุกคน อร่อยอะค่ะ แต่แล้วพอล่าว่าจะแกง พอล่าว่าเปลี่ยนมาเป็นต้มยำดีกว่าไหม ลองดู ต้มยำเห็ดนะคะ ต้มยำเห็ดเพื่อสุขภาพ อร่อยหอมไม่ผิดหวังอีกแล้วค่ะ เมนูก็จะคิดไปเรื่อยๆสรรไปเรื่อยๆนะคะทุกคนขาพอล่านะ <laughs> ไม่มีสูตรตายตัวไม่มีเมนูตายตัวเหมือนร้านอาหารนะคะทำไปเรื่อยวนไปนะชอบแบบไหนก็ทำนะคะ รสเข้มข้นมาก ใช้บ่วงใหญ่ซด อร่อยมาก มาทานด้วยกันนะคะ ทั่วไทยทั่วอเมริกาทั่วยุโรปทุกคน เมนูนี้มีใครเคยทำหรือยังคะยังไม่ทำก็จัดการเลยนะคะ อร่อยค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะ แต่พอล่าก็วันนี้กินแต่เห็ดไม่กินข้าวนะคะ <laughs> แต่กินข้าวแล้วมันอิ่มไวมันกินไม่ได้เยอะ <laughs> นะคะไม่ได้ใช้ช้อนกลางช้อนอะไรนะคะ เพื่อนเพราะกินคนเดียวเนาะไม่มีเพื่อน ซดแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ อร่อยมาก <laughs> อร่อย เห็ดก็กรุบกรุบดี เผ็ดนิดนะ เปรี้ยวหน่อยนะสามรสนะคะหวานนิดๆนะคะ รสเข้มข้น กลมกล่อม เห็ดก็สดกรุบกรุบดีมากเลยค่ะนะคะ ทางยุโรปอเมริกาเขาไปเก็บเห็ดกันเนาะสนุกสนานเลย แต่พอล่าไม่มีเห็ดเก็บก็เก็บในซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> แค่นี้ก็จะอิ่มนะคะทุกคนขายเห็ดเนาะแน่น อร่อยกว่าร้านอาหารที่เราไปกินอีก <laughs> ลองทำทานนะทุกคนค่ะอร่อย ทุกคนนะคะ พอล่าทำต้มยำเห็ดสามอย่างเมนูเพื่อสุขภาพนะ ต้มยำเห็ดน้ำข้นนะคะ เพื่อสุขภาพ ง่ายๆสไตล์พอล่าทุกคนอร่อยค่ะซดน้ำร้อนๆไม่ต้องกินกับข้าวเลยนะคะเห็ดล้วนๆนะคะ อิ่มแน่นเลยค่ะนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเล็กๆหลังน้อยๆหลังนี้ของพอล่าด้วยความจริงใจนะคะ บ้านเล็กแต่จริงใจนะคะทุกคนก็นะคะดูให้กันให้จบอย่ารูดโฆษณาก็พอ <laughs> นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย